เรื่องดีไม้สะพานนะทุกคนออ่่าาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราะจะมาเบิ่งเนาะทุกคนเนาะในส่วนของการเทรดเนาะวันนี้น้ำสิลองเข้าในส่วนของ BTC เบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นยังไงนะทุกคนเนาะว่าเราสิสามารถสร้างกำไรได้บ่อย่างต่างต่านะทุกคนเนาะอ่าเราสิมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งออเดอร์ต่อไปได้ทุกคนได้ เกณฑ์นอนสำหรับในออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะฮนะอตจิมาเบิ่งเนาะกราฟที่ฮอตจิ้งนี่จะเป็นกราฟของ BTC เนาะมื้อนวานมื้อวันที่16เนาะเดือน1เนาะทุกคนนะเนาะยามจะเทเรดด้วยงบ171เจ็ดนะทุกคนเนาะ30เนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะอ่ะขายหอมหนะึ่งเนาะทุกคนเนาะนะ,นะปัจจุบันนี้กเอิ้นว่าในค่าของตลาดเนาะถือว่าแรงขายค่อนข้างมาสูงเนาะทุกคนเนาะ จะมาเบิ่งกันในออเดอร์นี้นะว่าสิมีกําไรบ่หรือสีขาดถือเนาะเพราะว่าเอิ้นว่าในสัดส่วนของตลาดเนาะคือมีการอาเทข่ายเราสังเกตเนาะแล้วก็มีการซนจุดที่เป็นแนวแนวต้านนั่นเองนะทุกคนเนาะนำเกลยเลือกที่จะขายนะทุกคนเนาะเพราะว่าหลักๆเนี่ยมันมีการพักดันราคาในส่วนของราคาขายลงมานั่นเองนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะเดี๋ยวเฮาไปต่อนะ เลือดของน้ำนี้น้ำสีเอากำไรไปนะทุกคนเนาะเนาะออซิม,มเบิร์นอ็เดอร์นี้กันนะทุกคนเนาะโอเคขายอีกหอบหนึ่งนะทุกคนเนาะอันนี้คือจะเป็นในโซนของลักการการเทรดของของน้ำเองนะทุกคนเนาะ พอมันจะเป็นการพักดันการขายเนาะแบบในส่วนของจนมาถึงฐานของเนว่รับนี่นะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะในสําหรับการเทรดเนาะคือนําบอกแหละว่ามันคือความเสี่ยงนะทุกคนเนาะผู้ใดที่มีโอกาสในการวิเคราะห์เนาะแน่นอนเนาะมีความหูกบมันเนาะการเทรดก็จะมีโอกาสมีกําไรค่อนข้างว่สูงนะทุกคนเนาะแต่โดยสัดส่วนใหญ่เนาะทุกคนเนาะคนที่บมมีความหู้และก็บมมีวินัยนะทุกคนเนาะโอกาสจะเสียนี่ค่อนข้างว่าลาย คนเนาะฉะนั้นเนาะสำหรับหลายๆายคนเนาะที่จะเข้ามาเนาะหลายคนที่จะเข้ามานำแนะนำเลยว่าให้ศึกษาให้ดีๆก่อนนะอเนาะบ่แมนว่าทุกอาศีพจะสำเร็จเนาะแล้วก็ทุกอาชิพจะมีแต่ได้บ่เนาะนะทุกคนเนาะคนได้ก็หลายคนเสียก็หลายเนาะคนที่เสียส่วนมากจะเป็นคนที่บ่ได้ศึกษาเนาะทุกคนเนาะโอเคอ่าขึ้คนอีกหนึ่งขอมเนาะฉนะะนั้นสิ่งเหล่าเนี่ยเขาต้องศึกษาให้ดีก่อนเนาะทุกคนเนาะ ต้องศึกษาให้ดีๆก่อนเนาะเพราะว่าทุกๆการลงทุนน่ะมันกระเสียงคือการเบิดเนาะมันอยู่ทีว่าเขาจะเสียงหลายเสียงน้อยสำแดงนะทุกคนเนาะคือตัวนี้เนาะถามมามีโอกาสขึ้นบ่กน้ำมามีโอกาสขึ้นกอนข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะทำมาเป็นอย่างจันเนาะสังเกตเนาะอ่าในสัดส่วนของตัวนี้เนาะมีแห้งซื้อเนาะแล้วตลาดจิ้มมาถึงกลุ่มที่กําลังจะซื้อนะทุกคนเนาะสังเกตเลดเนาะอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งอย่างเนาะเวลาที่มันมาจิ้มปุ๊บมันจะขึ้นต่อทุกคนเนาะ อันนี้คือโดยสัดส่วนใหญ่นะทุกคนเนาะแล้วเขาจะมาเบิ่งในออเดอร์ต่อไปนะทุกคนเนาะคือนําเองเนาะอ่ากับบริษัทมาหลายมือนะทุกคนเนาะอ่ามันมีการว่เาเทนะิเนาะแล้วก็อะไรโอ้นานาพอดีเปลี่ยนใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะหน้านาทุกคนเนาะปัจจุบ,บันนี้ BTC คืนนี้นะทุกคนเนาะก็ได้เป็นอ่าเดี๋ยวไปต่อนะทุกคนเนาะข้ามไปก่อนนะทุกคนเนาะปัจจุบ,บันนี้ตลาดกะ นำได้ตีกรอบตีอย่างไว้นะทุกคนเนาะเอา่าตลาดก็มาในกลุ่มเป้าหมายนะหรือว่ากลุ่มที่เฮาได้จัดเกมไว้นะทุกคนเนาะอา่าขานไปก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะขานไปก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้แหงขายค่อนข้างว่าลายนะจนอ่าจนอาจจะมาหอดทันฐานที่เป็นแนวรับตัวนี้ไปแล้วทุกคนเนาะ สั้นการเทรดเนาะเขาอาศัยปัจจัยตัวนี้ก็ได้เนาะหรืออาศัยฐานเนาะฐานที่เป็นแนวรับแนวต้านของเขานี่นะทุกคนเนาะเนาะอันนี้คือหลักๆของมันนะทุกคนเนาะนี่เอาซิมาเบิร์นกันนะทุกคนเนาะการจะเทรดเขาก็ต้องรอตลาดเนาะตลาดงามจังเทรดตลาดบวงามกะบบเทรดนะทุกคนเนาะโอเคบายนะทุกคนเนาะเพราะว่าการเทรดมันก็มีได้มีเสียเนาะในสามสิบมื้อ คีรายให้มันม,มีตลาดงามจักจักมือหนึ่งสองมือนากนมีกําไรนะทุกคนเนาะเพราะว่าอันนี้คือหลักๆคือปัจจัยเนาะการเข้าออเดอร์สังเกตเนาะเป็นอย่างนําถึงบายนะก็เพราะว่าอันนี้คือกลุ่มเนาะกลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่มที่ว่าจุดที่ผ่านมาของมันเนาะจุดจุดเบืนโตหรือว่าจุดกับบตัวของตลาดนั่นเองเนาะแต่อาจจะบริขึ้นมาถึงยอดนี้เนาะแต่อาจจะอยู่ในเชียงว่าพักโตเนาะ อันนี้คือลักลักนะทุกคนเนาะเนาะเดี๋ยวเราไปต่อนะทุกคนเนาะนำบริเทศวินทุกใ้เนาะมาทุกคนแต่ว่าเราเทสหลายๆกราฟมีกําไรนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะเบิรงกันนะทุกคนเนาะส่วนนี้มันงามเขามีโอกาสทำกำไรจะสูงเนาะ บอันแล้วทุกคนเนาะทาออเดอร์นี้มีโอกาสคืนบายบอกมันสุ่มเสี่ยงนะทุกคนมันใกล้เนาะมันใกล้ฐานที่เป็นแนวแนวตันของมันจุดๆที่นะี่เนาะมันยังสุ่มเสี่ยงเนาะมันยังสุ่มเสี่ยงก็เลยเห็นให้่านำเนี่ยต้องได้รอเบิ่งก่อนนะแต่ว่ากดวินที่้ายก็บทันแนละ้ทวนนทุกคนเนาะหันนก็นาจะวินแลทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์แบบนี้นะทุกคนเนาะอันนี้คือลักๆเนาะสำหรับเรื่องการเทรดน,นะทุกคน เราต้องอาศัยหลายปัจจัยมาวิเคราะห์มาสังสารนํากันเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นหลายหลายคนที่จะศึกษาเนาะให้นั่งเบิ่งตลาดก่อนเนาะอันนี้การน,นาการน,นั่งเบิ่งตลาดตั้งแต่ตอนเชนะ้าเนาะกับบริวารสิเทศบ่เดียวเนาะทุกคนเนาะต้องต้องเบริงไปเนาะทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งกันเนาะปีนี้เดือนนี้สิเทศบ่บ่ถอนขนาดเนาะทุกคนเนาะโอเคอ่าขายเนาะเพราะอาชีพันมานี่ถอนเนาะทุกคนเนาะ น้ำสีเก็บพอร์ตให้ได้หนึ่งบ t เด้อเนาะอ่าพอดีเห็นมันมันไหลจำนวน BTC ซให้อยู่เนาะอ่าเนาะอันนี้เนาะอ่าอันนี้เนาะอันนี้ก็ที่ผ่านมาถอนเนาะอันนี้คือสเตทปเมนต์การถอนเนาะอ่าเดี๋ยวฮามาเบิงงกันนะทุกคนเนาะอ่าพอน์ตพอเดินอยังไปขายนะทุกคนเนาะ โบว да. ินทุกคนเนาะอ่ะโบวินโบวินบว์ปิญนาทุกคนเนาะเพราะว่าคิดว่ามันสิลงได้เนาะบบยอมลงเนาะโบปิยังเนาะเอาไปต่อเนาะทุกคนเนาะเอากำไรไปเลยเนาะทุกคนเนาะกาเสี่ยงจังกาได้เนาะทุกคนเนาะคันทำประกกาเสี่ยงกับปรกกาได้เนาะทุกคนเนาะมีอาศิษย่างใดที่โบเสี่ยงเนาะมีอาศิษย่างใดที่อยู่ลาลาและรวยเนาะทุกคนเนาะความรวยมันโบทดลองกันได้เนาะทุกคนเอาไปจวดเนาะ ขายเข้ออีกหนึ่งหอบเนาะปัจจุบ,บันนี้ค่าของแหงขายค่อนข้างว่าสูงเลยนะทุกคนเนาะค่าของแหงขายค่อนข้างว่าสูงเนาะเวลามันต่ำเนาะมันจะไหลลงในส่งสิบบิเนาะอ่าส่งสิบบิเอีย่างต่างๆเนาะเวลาที่มันต่ำเนะาะเพราะว่าเวลามันต่ําจุดแบบเนี้หลายคนที่บริเต้มอ่าเนี้ยรับเนียต้านเนาะอ่าจะบวกเข้าใจเนาะหลายคนที่ได้แตมก็จะเข้าใจนะทุกคนเนาะ เสียไปนะทุกคนเนาะเอาไปยูนะทุกคน,นเคนาะผมไปยังเนาะทุกคนเนาะมาเอาตอนนะทุกคนเนาะเนาะการเทรดมันมีได้มีเสียอยู่แล้วทุกคนเนาะโอเคขายทุกคนหยอดหย่อนมาพอด,ดีเนาะหยอดยอนพอด,ดีเนาะ เราต้องจัดแล้วเราทุกคนเนาะเราเบิ่งกันเนาะสีมีกำไรหรือซิขาดทุนเราทุกคนเนาะรุ้นนํากันเนี่ยนะบางทีเนาะมันมาต่ําจุดนี้อาจจะหูดกลับขึ้นไปก็ได้เราทุกคนนะเนาะเอาก็ะปัจจากบ่ไดเนาทุกคนเนาะเพราะว่าตลาดมันเกิดได้ทุกเมื่อเราทุกคนเนาะแล้วก็เกิดได้ทุกๆเหตุการณ์เนาะสาคัญที่สุดแหลนะเอาต้องศึกษาก่อนเราทุกคนเนาะอ่าห9 5เกห้านะ เดี๋ต่อไปนะฮะสิมาเบิ้งเนาะทุกคนเนาะอ่าเบิ่งเนะบิ่งเรียนน้อยอะโอเคทุกคนใบทีอมหนึ่งเนะาะใบทีอมหนึ่งได้ทุกคนไนดะ้เพราะว่าการเทศเนาะมันมันต้องมีเนาะการเทศในี่บัวาวาสิเทศได้แต่อย่างเดียวนะทุกคนเนาะ มันมีเสียแล้วก็มีได้นะทุกคนเนาะดัะนั้นการเทรดต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่างนะทุกคนเนาะอ่าตัวนี้น้ำกากคิดว่าเวลามันต่ำน่าจะขึ้นไปได้นอนเนื่องจากอ่าตลาดเนาะตลาดมันเป็นจังหวะแบบนี้เนาะทุกคนเนาะอ่าอ่เนาะเพราะว่าเวลามันตน่ำเนาะต่ำฐานที่เป็นแนวรับเก่านี้มันจะขึ้นทันทีเนาะทุกคนเนาะ มันจะมีการขึ้นนะทุกคนเนาะมันจะมีการขึ้นครับอันนี้คือจะเป็นหลักๆนะทุกคนเนาะเทศมันก็นมีได้มีเสียเนาะทรงเสียมันก็เสียทรงได้มันก็นได้เลทุกคนเนาะขายอขอหนึ่งเนาะทุกคนเนาะขายอ,อมอหนึ่งเน,นาะพอาน้ำเสียวา่าตลาดพยายามจะพักดันลงหลายกว่าพักดันขึ้นนะอ่า,อาจะมาบึ้งนำกันนะทุกคนเนาะ ว่าสีขึ้นสีลงได้บอเอาะ้ <c oughs> ย <c oughs> เป็นบัดเนาะอ่ะหามาลุ้นน้ำกันเด้อว,ว่าสีลงได้บอลอ,อ่ะอ่ะเนาะอืมเนาะโบวินเซ็นะรทุกคนเนาะ เนาะเรียนง่ายมวยยา,ากเนาะเดี๋ยวเามาเทดเล่นน้อยเนาะเอ็อาพีบอปเดี๋ยวเบิร์ดคอยกันอืมดอทคอยนี่ค่อนข้างวางงามเลยทุกคนเด้อเนาะดอทคอยนี่ค่อนข้างวางงามเนาะอ่ะจัดไปนะทุกคนเนาะดอทคอยนี่แหละ โอเคเข้าบายเลยดอทคอยล์เนาะลอยเข้า hmm. ส mm ิบนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอามาเบิรงกันเราทุกคนเนาะการเทรดเนาะน้ำจะเบิร์นหนึ่งวันเนาะที่ว่าน้ำเทรดนี้เจอตลาดแบบใดนเนาะก่อนสืได้มามันได้ง่ายๆคือเอาคิดกันบ่อเนาะทุกคนเนาะมันกำบรได้ได้ง่ายๆเนาะทุกคนเนาะเพราะการเทรดมันก็ยากเนาะอันนี้น้ำบอกว่ายากเด้อเนาะเราต้องศึกษาก่อนมีความรู้กับมันแท้ๆก่อนเนาะจึงจะเทรดเนาะ ก็าการเทรดมันกย็ยากบุ๋มีอย่างที่ได้เงินง่ายๆเนาะเจ็ดปลายนรกเนาะ ทเนนะทุกคนออเดอร์นี้เนาะขายเนาะอ่ะเอามาเบิรงกันนะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้สิเป็นยังไงนะทุกคนเนาะอีหลังอีเลียอ,อยู่ได้นะทุกคนเนาะสำหรับดอสคอยนะทุกคนเนาะอ่ะ,อะน้ำขายนะทุกคนเนาะเอามาเบิรงกันนะว่าสิมีกำไรบ่หรือว่าสิขาดทุนเนาะในระยะยาวนี่น้ำกันยังมองว่ามันยังเป็นมันยังสามารถลงมาหาทานของมันนี้ได้นะทุกคนเนาะ ตัวนี้เนอนเพราะว่าหลักๆเนี่ยตรงนี้เนาะมันจะโหดขึ้นอ่าแต่ว่ามันรุดมาละรุดมาโซนแล้วเนาะทุกคนเนาะลุดมาโซนของมันละเนาะไปต่อเนาะทุกคนเนาะสี่ร้อยสี่สิบหกโอเคบายครับหนึ่งทุกคน จัดไปเลยเนาะซ <c oughs> องนีมันขึ้นแหงอ้โหดลงเซยด <c oughs> ความเสี่ยงอยู่ได้เนาะถ้ามันหูลงแบบมีเนาะทุกคนเนาะนะถ้ามันหูลงมันมีคือความเสี่ยงอยู่เนาะทุกคนเนาะบางทีมันอาจจะมาต่ําเส้นตนัวนี้แต่พักดันขึ้นไปได้อยู่เนาะทุกคนเนาะพอะต้องมาเบิ่งกันเนะ้ะทุกคนเนาะเราจะมาเบิ่งกันเนาะ ส,สิมาเบิกันนะทุกคนเนาะสวยนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นอีกหนึ่งการเทรดนะทุกคนเนาะสำหรับมื้อน,นี้ก็ดูเดือดเติบนะทุกคนเนาะอ่ะมากัเนานะอัตราวินเดทก,ก็อยู่เนาะ,ะอันนี้คือการเทรดเนาะอ่ากำไรนี่อ่าอยู่แปดร้อยเกสิบเก้านาะทุกคนเนาะะอันนี้เนาะ มือนี้เป็นมือที่ว่าเทรดอยากเติบเนาะเทรดอยากเติบเนาะอ่า BTC 0.02 BTC เนาะอ่ง1ันเเนาะทุกคนเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ว่ากันว่าเนี่ยอันนี้คือสำหรับหลายๆคนที่ว่าอยากเห็นนำเทรดเนาะนำสิเทรดให้เบิ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะอ่าแล้วพอกันใน EP ต่อไปเนาะทุกคนเนาะ